อ่าสวัสดีครับน้องครับ ก็อันเนี้ยเป็นเทปสุดท้ายน้องที่พี่จะสอนเกี่ยวกับเรื่องเซตเนาะคือพี่เนี่ยจะมาเคลียร์ไอ้นี่ก่อนเลย ก็คือไอ้ความสัมพันธ์ระหว่างเซตอะเอาใหม่นะน้องพี่ว่าเมื่อวานเนี่ย พี่สอนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือเซตที่เท่ากันนะน้อง น้องจำไว้ว่า สมาชิกอะ มันจะเหมือนกันทุกตัว เหมือน กันทุกตัว ส่วนเซตเทียบเท่าอ่ะน้อง จำนวนสมาชิกจะเท่ากัน ส่วนเซตไม่เท่าเนี่ยน้อง สมาชิกพี่ใช้คำนี้กันเนาะ สมาชิก แต่น้องใช้อีกสีหนึ่งนะปากกา บางตัว ไม่เหมือนกัน ไอ้ตัวบนเนี่ยน้องมันยกตัวอย่างง่ายๆอยู่ละก็อย่างเช่นแบบ เซตหนึ่งสองเนี่ย มันเท่ากับเซตสองหนึ่ง เอออะไรวันนี้ไอ้ตัวล่างเนี่ย เซตหนึ่งเนี่ยน้องมันจะเทียบเท่ากับเซตสอง ไอ้ตัวด้านล่างนะน้องอย่างเช่นแบบ นี้เลย เซตหนึ่ง ไม่เท่ากับเซตหนึ่งสอง อ่ะ อันนี้พี่ไม่เคลียร์ให้ใหม่นะพี่คิดว่าเมื่อวานนะพี่สอน อ่าไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่น้อง <coughs> มาวันนี้ก็ เราจะมาขึ้นไอ้นี่ละหัวข้อ Venn diagram น้อง Venn diagram เนี่ยคืออะไรแผนภาพเวนน้อง น้องลากเส้นออกมาเลยอันแรกที่พี่จะพูดนะก็คือ แผนภาพเวนน้อง แผนภาพเวนคืออะไร แผนภาพเวนนะน้องก็คือแผนภาพที่เราเอาอธิบายเอามาอธิบายเซตอะ ให้มัน เข้าใจมากยิ่งขึ้นจากยากอะน้องใช้แผนภาพนี้เข้าไปอะมันจะกลายเป็นง่าย ซึ่งบางคนก็บอกว่าใช้แผนภาพเนี้ยมันยากขึ้นมันก็จริงน้องแต่ว่าส่วนใหญ่อะเขาจะเอามาอธิบายให้มันง่าย อ่า แผนภาพ ที่เอา ไว้ อธิบาย เซต ให้ง่าย พาไปแล้ววะเนี่ย อ่าน้องเนี่ย คือ คือไอความหมายของแผนภาพเวนอะเรามีไว้ทำไมก็คือมีไว้อธิบายมันง่ายใช่ปะมาเว้ยคราวเนี้ย ไอแผนภาพเวนเว้ยพี่จะโชว์ แผนภาพให้ดูก่อน ไม่ต้องเอาอะไรมากน้อง ตัวโจทย์อ่ะเดี๋ยวพี่ค่อยอัพให้ เพราะไอ้เรื่องเซตอ่ะไอ้แผนภาพเวนอ่ะ ถ้าเราเอาแค่เลคเชอร์น้องคือมันได้สักประมาณอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เว้ย แต่ถ้าได้โจทย์ไปอ่ะ คือมันได้เยอะกว่านี้ ซึ่งตัวโจทย์นะครับ เดี๋ยวประมาณสักเอ่อยี่สิบสามถึงสามสิบพฤษภาก็น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวพี่ขอเวลารวบรวมก่อน แผนภาพเวนมันจะเป็นอย่างนี้ อ่าน้อง แผนภาพเวนนะ อุ้ยเส้นขาด เนี่ย โอ้เส้นแป๊บพี่ขอวาดแป๊บนึง ขาดไหมเอ้ยไม่ขาดเดียวอีกอ่ะปกตินะครับน้องเราจะศึกษาเนี่ย โจทย์ที่เราเจอบ่อยๆนะก็จะเป็นวงกลมสองวงเนี้ยซ้อนกันใช่ปะใครที่เคยเรียนมาแล้วอะคือไอ้วงกลมน้องเราแทนด้วยเซตไอ้สี่เหลี่ยมใหญ่ๆอะเราแทนด้วยเอกภพสัมพัทธ์เว้ยก็คือเซตที่ใหญ่ที่สุดคราวนี้น้อง ไอเนี้ยพี่ว่าน้องควรแม่น น้องหาเวลาว่างๆนะไปแบบเขียนตัวเลขอย่างนี้น้องหนึ่งสองสามสี่เนี่ยอ่ะอย่าทำไปพร้อมกับพี่ก็ได้ พี่ต้องการทุกคนเข้าใจตรงนี้จริงๆอย่างเช่นพี่ถามว่า A เนี่ยมีเซตอะไรบ้าง ก็คือหนึ่งกับสองใช่ปะอ่าก็เขียนไปน้องหนึ่งสอง B มีเซตอะไรบ้าง น้องก็ดูครับ B มีอะไรบ้างก็สองสามใช่ไหมเออ คราวนี้ U มีเซตอะไรบ้าง ก็ทั้งหมดเลยครับน้องหนึ่งสองสามสี่อ่าเนี่ยคือเซต U แล้วคราวนี้น้องเราจะเอาไอ้ operation อะเริ่มมาปนละ A union B น้องมีเซตอะไรบ้าง น้องก็ต้องดูครับ A union B ก็คือมันเอาทั้ง A ทั้ง B ใช่ไหมน้องก็มีหนึ่งสองแล้วก็สามอ่าเนี่ยคือ A union B เว้ยแล้วพี่เปลี่ยนคำถามอะกลายเป็น A com อย่างเงี้ยน้อง เออ อะไรที่มันอยู่ใน A อะเราไม่เอาใช่ไหมใน U น้องมันมีหนึ่งสองสามสี่เนี่ยแต่อยู่ใน A เนี่ยจะมีหนึ่งกับสองเพราะฉะนั้นไม่อยู่ใน A มีอะไรมีสามกับสี่น้อง แสดงว่า A com อะก็คือสามสี่เนี่ยน้องมันจะอะไรประมาณนี้เลยเว้ยอ่ะลองอีกสักอีกสักสามตัวอย่างแล้วกัน เอาอะไรดี A intersect B อย่างเงี้ยน้องมีอะไรบ้างอ่ะใครที่อยากคิดลอง pause แล้วทำก่อนก็ได้นะครับ A intersect B น้องก็มีแค่เซตสองใช่ปะเพราะว่า intersect อะคือเอาตรงกลางของมัน ก็มีแค่สองตัวเดียวก็คือเซตสองครับน้อง อ่ะน้องลองหา U ลบ A ดิ U ลบ A น้อง U คืออะไร U คือทั้งหมดนี่เลย A อยู่ตรงไหน A อยู่แค่นี้น้อง แสดงว่าไอ้ทั้งหมดอ่ะ ก็คือไอ้ไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยไอ้หนึ่งสองสามสี่เนี่ยลบด้วยหนึ่งสองใช่ปะ มันจะเหลือแค่อะไรมันจะเหลือแค่สามน้อง ไม่สิ เอาไปเอาไปเอาไปคือตอนแรกอ่ะมันมีหนึ่งสองสามสี่ใช่ปะ คือ U A มีอะไร A มีแค่หนึ่งกับสอง เพราะฉะนั้น U ลบ A อ่ะ มันจะเหลืออะไรครับน้องมันจะเหลือสามกับสี่ มันอาจจะเร็วไปนะน้องเดี๋ยวพี่เขียนให้ดูถ้าน้องคิดตาม operation อ่ะก็คือเอาไอ้ U ตรงเนี้ยเนี่ย หนึ่งสองสามสี่เนี่ยมาเขียนก่อน ลบด้วย A ไว้น้อง A คือตัวไหน A ก็คือตัวนี้ไอเซตหนึ่งสองเนาะ คราวนี้น้อง เซตหนึ่งสองสามสี่อ่ะลบกับเซตหนึ่งสองอ่ะมันจะเหลือแค่สามกับสี่เพราะว่าหนึ่งกับสองอ่ะถูกลบไปแล้วใช่ปะเออ อ่ะน้องดูไหมเซตสามสี่มันตรงกับอะไรน้องลองเลื่อนไปดู มันตรงกับ A คอมครับน้อง เนี่ย เพราะฉะนั้นน้อง เราสรุปได้เลย A คอมเท่ากับ U ลบ A และจำเลยนะครับน้องอันนี้สำคัญมากครับ อ่ะ จะอะไรประมาณนี้นะ <coughs> คราวนี้น้องแผนภาพเวนเนี่ย เราก็พอเข้าใจแล้วในเรื่องของพื้นที่กับความสัมพันธ์ของมันเนาะว่าเป็นตารางยังไงยังไงยังไงอ่ะน้องคราวนี้เราจะพูดถึงวิธีการคำนวณเว้ย วิธีการคำนวณเนี่ยน้องมันจะแบ่งเป็นสองแบ่งเป็นสองแฉก แฉกแรกเนี่ย ใช้สูตร แฉกสองเนี่ย ใช้ภาพ อ่าใช้ภาพนะครับ เดี๋ยวพี่ค่อยพูดให้ฟังพี่จะพูดเรื่องใช้สูตรก่อนเนาะอ่า ใช้สูตร สูตรน้องมีสองแบบ อันแรกนะ คือสองเซต สองเซตเนี่ย เริ่มจาก A union B ครับ เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี ลบ เอ็น เอ intersect B แต่ถ้าสามเซต จะเป็น เอ็น เอ union B union C ครับ เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี บวก เอ็น ซี ลบ เอ็น เอ intersect B ลบ เอ็น บี intersect C ลบ เอ็น ซี intersect A แล้วบวกด้วย เอ็น เอ intersect B intersect C คราวนี้น้องพี่ก็รู้เว้ยมันจะมีน้องบางคนบอกว่าพี่ผมไม่สามารถจำได้หมดหรอกคือสูตรมันยาวใช่ไหมใช่น้อง คราวนี้ ไอ้ปัญหาเนี่ยน้องมันเกิดได้กับทุกคนเว้ยไอ้สูตรยาวๆเนี่ยเราก็จำไม่ค่อยได้ใช่ไหมเออ พี่ก็เลยมีเทคนิคไว้น้องพี่ไปได้ยินคนคนหนึ่งเขาพูดมาเว้ย น้องจำไว้ ไอ้สามเซตอะ มันท่องแบบนี้ บวกเดียว ลบคู่ บวกตอง อ่ะ ท่องน้องบวกเดียวลบคู่บวกตอง ให้น้องดู บวกเดียวคืออะไร นี่น้อง เดียวเนี่ยมันบวกกันหมดเลยน้องเห็นไหม ลบคู่น้อง น้องเห็นไหม ไอเซตที่ intersect กันเป็นคู่ๆเนี่ยคือมันลบกันหมดเลยเว้ยไอบวกตองเนี่ยคือ ไอเซตที่มัน intersect กันสามตัวเออมันบวกหมดเลยเว้ยและไม่ใช่แค่สามเซตน้องน้องดูสองเซต สองเซตน้อง บวกเดียวเดียวก็บวกกันคู่มันก็ลบกันน้อง ถ้าใช้การเดานะน้องถ้าเพิ่มเป็นสี่เซตอะพี่ว่ามันก็ต้องเหมือนเดิมเว้ย เออ แต่พี่คงไม่มีเวลาพิสูจน์ให้ดูนะครับหรือเวลาว่างๆเดี๋ยวพี่ก็จะอัดบทพิสูจน์ให้ดูนะครับ อ่าต่อมาน้อง ก็คือการใช้ภาพครับ ใช้ภาพเนี่ยน้องพี่ให้คีย์ไปแล้วกัน คีย์เนี่ยน้อง มันมีอยู่ที่พี่ใช้บ่อยนะพี่ว่าไอ้ข้อแรกเนี่ยสำคัญสุดอ่ะ ก็คือ ให้ ที่ซ้ำกันที่สุด ไป อ่ะคีย์แรกน้อง ให้น้อง ใส่ตัวที่รู้ไปก่อน ส่วนไอ้ตัวที่สองน้อง ตัวที่ซ้ำกัน มากๆ คือตัวแปร มันจะแก้ง่ายครับน้อง อ่าถามว่าไอเนี้ย เดี๋ยวพี่มาลงให้อีกทีนะเพราะว่ามันต้องอาศัยตัวโจทย์จริงๆครับน้องน้องถึงจะเห็นภาพ นี่คือ concept เบื้องต้นนะน้องของ Venn diagram อ่ะ <coughs> คราวเนี้ย เมื่อเรารู้จัก Venn diagram แล้วน้องเราจะมาเพิ่มที่สมบัติ subset อีกนิดนึงก็คือ ถ้าพี่กำหนดให้ อ่า A subset B ครับน้อง พี่จะมาปนกับ operation สี่ตัวครับ A subset B น้อง A union B น้องคิดว่าได้อะไร อ่ะเดี๋ยวพี่วาดแผนภาพเวนเอาไว้ A subset B คืออะไรครับ A มันต้องอยู่ใน B เนาะเออ แสดงว่าอะไรครับ A union B เท่ากับอะไรเท่ากับ B เออ A intersect B เท่ากับอะไรครับ union อะน้องพี่ท่องอย่างเงี้ย union อะมันชอบใหญ่ๆเว้ยก็คืออะไรที่มันใหญ่เนี่ย union อะตอบตัวนั้นเลย intersect เนี่ยชอบเล็กๆน้องเล็กๆเนี่ยคือ A ใช่ไหมก็เลยเป็น A น้องคราวเนี้ย จะเป็น อีกตัวหนึ่งละ ก็คือ A ลบ B น้องน้องคิดดู A ลบ B A มีอยู่แค่นี้ B มีอยู่แค่ B มีอยู่เท่านี้ A ลบ B น้องจะไปเหลืออะไรอะเซตว่าง ต่อมาน้อง A subset B ใช่ปะ อ่าเนี่ยคือ A เนี่ยคือ B A subset B น้องแต่ถ้าพี่เปลี่ยนอะ พี่ไม่อยากได้ A subset B อะ เป็น A com A com คือตรงนี้ด้านนอก แล้ว B com อะด้านนอกตรงนี้น้องน้องจะเห็นว่าอะไรครับ น้องจะเห็นว่า B com ก็ subset A com เหมือนกันเดี๋ยวพี่เอาสี ระบายเนาะเนี่ยน้อง ไอ้สีเขียวเนี่ย พี่ขอแทนด้วย B com ส่วน ไอ้สีไอ้สีส้มเนี่ยพี่ขอแทนด้วย A com คือ A com มีอยู่ตรงเนี้ยน้อง น้องเห็นปะ ว่าไอ้สีส้มอะ มันใหญ่กว่าสีเขียวเว้ย แสดงว่าไอ้สีเขียวอะต้องเป็น subset ไอ้สีส้ม อ่ะมันก็มันก็จะอะไรประมาณนี้ครับน้อง อันนี้คือพี่แถมให้นะพี่กลัวว่ามันจะออกได้อ่าอีกอันนึงนะน้อง ไอเนี่ย สุดละ power set power set น้อง คีย์แรกเลยที่พี่อยากให้น้อง น้องต้องรู้จักครับว่า power set คืออะไร และ power set มีสัญลักษณ์ยังไง power set น้อง สมมุติ A เป็นเซต power set ของมันนะ ยังไงดี power set ของ A เนี่ย เราแทนตัวนี้ครับน้อง เราแทนด้วย พี เอ บางคนก็คิดว่าเฮ้ยพี่ผมเรียนความน่าจะเป็นมา แทนเหตุการณ์ของ A เปล่าพี่ไม่ไม่ไม่น้อง ข้อนั้นจะเขียนชัดเจนเลยว่า เป็น power A มันจะโจทย์มันจะชัดมากน้องคราวนี้เมื่อน้องรู้คำว่า power เมื่อน้องรู้สัญลักษณ์แทนของ power set A แล้ว ต่อมาน้องวิธีการหา อันนี้พี่อยากให้น้องลากเส้นสีแดงด้วยคือมันสำคัญมากน้องไอ้วิธีการหาเนี่ยไอ้น้องไว้ทำไงโอ้โหน้องน้องจดดีๆอันเนี้ยหนึ่งหา subset A สองมันเยอะนะน้องโอ้โหอันนี้เยอะมากสองใส่ปีกาใส่ปีกาครอบ subset A อ่ะเสร็จแล้วครับคือมันไม่เยอะเว้ยน้องพี่หลอกน้องเองอ่ะคือมันเสร็จแล้วมันมีแค่นี้เว้ย power A อ่ะแต่ว่าไอ้สมบัติมันอะโอ้โหเล่นได้อย่างเยอะอ่ะเราจะแสดงตัวอย่างให้ดูเช่นน้องพี่ให้ A เนี่ยคือเซตหนึ่งสองแล้วพี่ถามว่าจงหา power A เนี่ยคือมีตัวอะไรบ้างน้องก็ไล่เลยเว้ย subset A อ่ะมีอะไรอันแรกไม่มีสมาชิกเซตว่างไอ้สองสมาชิกหนึ่งตัวเซตหนึ่งเซตสองสมาชิกสองตัวเซตหนึ่งสองเซตปีกาครอบครับจบแล้วน้องเนี่ยคือ power set เนี่ยคือการหา power set เว้ยอ่าอีกอันนึงอันนี้น้องสมบัติของ power set อันแรกเว้ยน้องเซตว่างเป็นสมาชิกของทุกๆ power set อ่าสองน้องเซตว่างเป็น subset ของทุกๆ power set ทำไม power set ก็คือเซตน้องเซตว่าง subset กับทุกๆเซต power ก็เป็นเซตแสดงว่า power แสดงว่าเซตว่างเนี่ยต้อง subset กับ power ถูกไหมเอออีกอันนึงน้องจำนวน power มันก็เหมือนกับการหาไอ้นั่นนะครับน้องมันเหมือนการหา subset เลยก็คือสองยกกำลังจำนวนของเซต A อ่าแล้วถ้าพี่เปลี่ยนนะ power power A อะครับวงเล็บก็สองยกกำลังสองยกกำลัง n power A ใช่ปะเพราะว่าอันแรกเนี่ยพี่มองไปอย่างนี้ก่อนเว้ยเนี่ยพี่มองเป็น power ตัวแรกก่อนคราวนี้มันจะได้สองยกกำลัง power A ใช่ไหมน้องแล้วน้องก็แปลงได้อีก power A คืออะไร power A คือสองยกกำลัง N A ก็กลายเป็นสองยกกำลังสองยกกำลัง N A อ่าถ้าพี่เพิ่มไปสามสี่ตัวน้องหลักการก็เหมือนเดิมเลยแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยน คราวนี้ครับน้อง มันเริ่มมาถึงจุดที่ค่อนข้างพีคละอ่ะ power A intersect B อ่ะครับพี่เขียนไหมกับ power A intersect power B เนี่ยน้องคิดว่าความสัมพันธ์เป็นไงครับคนที่จำได้ก็ตอบเลยนะครับแล้วเรามาดูเฉลยกันแต่คนที่ไม่ได้ดูพี่ครับน้องพี่ก็จะสมมุติขึ้นมาง่ายๆครับน้องอันแรกเนี่ย A แทนด้วยแทนแทนด้วยเซตหนึ่งสองเลยอันแรกอะและ B เนี่ยเท่ากับเซตสองไอ้น้อง power A มีอะไรเซตว่างเซตหนึ่งปากกาไปเลยวันนี้เอาเซตสองเซตหนึ่งสองแล้วใส่ปีกาครอบเนาะอ่ะพี่เลื่อนนิ้วหนึ่ง power B คืออะไรเซตว่างกับเซตสองใส่ปีกาครอบตอนนี้น้องน้องลองหาดิ power A intersect power B อ่ะมันได้อะไรบ้างมันจะได้เซตว่างกับเซตสองอ่าแต่คราวนี้น้องลองหา A intersect B ดู A intersect B มันได้อะไรครับได้เซตสองเพราะฉะนั้น power A intersect B เนี่ยมันก็ได้อะไรเซตว่างกับเซตของเซตสองทีนี้น้องบางคนสรุปจะด่วนสรุปเลยว่ามันเท่ากันน้องครับกรณีเนี้ยพี่ให้ B subset A แต่พี่ยังไม่ลองอีกกรณีหนึ่งไว้น้องพี่เลื่อนมันพี่ยังไม่ลองกรณีที่มัน disjoint กันครับก็คือกรณีที่ A กับ B อ่ะไม่ได้ subset กันเลยลองดูครับพี่จดกรณีให้ A เท่ากับเซตหนึ่งสอง B เท่ากับเซตสามเพราะฉะนั้นครับ power A เนี่ยเหมือนเดิมน้อง power A น้องก็หาได้ละคือตอนนี้ ครับ power B เนาะก็คือเซตว่างเซตสามใส่ปีกาครอบ แล้วคราวนี้น้องก็หาว่า power A เนี่ย intersect power B เนี่ยมันได้อะไร มันได้เซตว่างครับน้องเซตของเซตว่างด้วยเนี่ยคราวนี้ A intersect B น้องมันได้อะไรได้เซตว่างใช่ปะคราวนี้ power มันเนี่ยได้อะไรก็ไล่น้องไล่สมาชิกเลยอันแรกเนี่ยคือเซตว่างอ่ะอันนี้ก็ไล่นะเอาใหม่เอาใหม่พี่เขียนใหม่แล้วกันอันนี้ไล่นะครับน้องก็จะได้ power A intersect B เนี่ยเท่ากับอะไรเป็นเซตว่างน้องจะเห็นใช่ไหมว่าสองกรณีมันเท่ากันเว้ยพี่ก็เลยสรุปได้ว่าไอเนี่ยไอ power มันแยกได้เว้ย power A intersect B อ่ะเท่ากับ power A intersect power B ส่วนอีกอันนึงน้องเป็นอันสุดท้ายละห้า power A union B กับ power A อ้าว union power B น้องก็ลองไปสมมุติเอานะครับตัดออกด้วยอ๋อเดี๋ยวอ่าอ่าอ่ะน้องครับแล้วก็กลับมาสมมุติเหมือนเดิมดิแล้วก็กลับมาสมมุติเนาะสมมุติเหมือนเดิมเลยก็คือกรณีที่หนึ่ง A subset B ให้ A นะครับเซตหนึ่งนี่พี่เห็นผิดไหมวะเออไม่ผิดไม่ผิดนึกว่าเขียนผิดโอ้ไม่เอาเอาตัวเดียวดีกว่า A เท่ากับเซตหนึ่ง B เท่ากับเซตหนึ่งสองเพราะฉะนั้นน้อง power A เซตว่างเซตหนึ่ง power B เซตว่างเซตหนึ่งเซตสองเซตหนึ่งสองเซตว่างเอ้ยไม่ใช่เซตว่างดิเซตครอบลงไปโอ้ตายตายตายฉะนั้นน้อง power A union power B มันเท่ากับ power B เนาะอ่านี่คือในกรณี subset กันน้องเรามาลองดูในกรณีที่มัน disjoint กันบ้างเราจะได้อะไรมากขึ้นไหมให้ง่ายๆน้อง A เซตหนึ่ง B เซตสองหา power อ่า นี่ อ่า ได้เซตว่าง เซตหนึ่ง power B เซตว่าง เซตสอง ปึ๊บ power A union B ไอ้ power A union power B อ่ะ มันจะได้เซตว่าง เซตหนึ่ง เซตสอง แต่เขาเนี่ยน้องน้องดูดีนะ ถ้า A แต่ถ้า A union B ก่อนเนี่ย มันได้เซตหนึ่งสองน้องแต่คราวเนี้ยพอเราหา power เว้ย จะได้เซตว่าง เซตหนึ่ง เซตสอง เซตหนึ่งสอง ใส่ปีกาครอบ สูตรก็คือ power A union power B นะครับ มันต้องเป็น subset ของ power A union B เนาะ อันนี้สับฝั่งครับน้อง อ่ะ ทีนี้เริ่มเป็น subset แล้ว อ่ะน้องมันจะอะไรประมาณนี้นะ เอออันนี้พี่เขียนไว้ครบเว้ย ต้องหา A union B ก่อน คือเซตหนึ่งสอง อันเนี้ย power A union B เนี่ย มันได้อะไร มันก็ได้ B ใช่ไหมน้อง คือพี่เขียนดูดีกว่า ได้เซตว่าง เซตหนึ่ง เซตสอง เซตหนึ่งสอง เซตปีกาครอบ นั่นคืออะไรครับ ก็คือ power B เนี่ยน้อง ไอกรณีด้านบนเนี่ยมันเลยยืนยันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ พี่ว่าไอกรณีด้านล่างอ่ะมันยืนยันได้เว้ย เนี่ยน้องแล้วก็มีทั้งหมดเท่าไหร่ ห้าข้อ เกี่ยวกับ power set อ่ะ ตอนนี้น้องลองกลับไปที่เวนออยเลอร์อีกนิดนึง พี่มีอีกสูตรหนึ่งให้ครับน้อง จดตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ดีกว่า ไอ้น้อง อันนี้เป็นวิธีคิดที่พี่ใช้บ่อยมาก มีช่วงหนึ่ง เอ็น เอ ลบ B น้อง คือไอ้สูตรเนี้ย มันเป็นอย่างนี้ มันใช้เวนพิสูจน์ได้ เอ็น เอ ลบ เอ็น เอ intersect B แล้ว ว่างๆอยู่พี่พิสูจน์ให้ดู สวยเนี่ยน้อง คือบอนโฟรนี่ ตอนเนี้ย พี่ให้พักก่อนแล้วกันนะ ช่วงนึงเดี๋ยวพี่อัดไอ้เจ้าบอนเฟอร์นี่อ่ะเพิ่มให้ เพราะพี่ว่าแค่เนี้ยมันก็หนัก